สวัสดีนะคะทุกคนจ๋ามาพบกับหนิงอีกแล้วจ้าในสะใภ้ตุรกี madam ตุรกีนะทุกคนจ๋า <laughs> มาดามคิกกะดาโกนนะจ๊ะอ้าวทุกคนจ๋าวันนี้ก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนิงด้วยนะคะอ่ามาค่ะไปฟังกันเลยเนาะอ่ามีน้องคนหนึ่งนะเขียนข้อความมายาวมากเลยอ่าน้องบอกว่าพี่หนูรู้สึกผิดที่อ่าหนูไปโกหกผู้ชายตุรกีเรื่องอายุเนาะอ่าเพราะว่าตอนแรกอะไม่คิดว่าอ่าจะรักเขาหรือจะชอบเขาอะไรแบบนี้เนาะ ยินกันนางอ่า ขออนุญาตน้องนะคะ เอามาทำเป็นคลิปเนาะ <coughs> มา เราจะมาพูดกันเลยเนาะ น้องจ๋าพี่จะบอกนะคะ ไม่รู้ใครเป็นพี่เป็นน้องเนาะ ไม่ต้องรู้สึกผิดที่โกหกเขาเรื่องอายุนะ ตัวเองไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะว่าบางครั้งบางทีอ่ะ คนไทยเราอ่ะก็กลัวไง กลัวที่ตัวเองอายุมากกว่าอ่ามากกว่าเขา เออ ก็เลยกลัวเขาไม่รัก กลัวเขาไม่ชอบ ก็เลยโกหกไปอะไรแบบเนี้ย เออย่านย่านเขาบ่มักอะนะ ว่าเจ้าของอายุหลายเพราะว่าเมืองไทยเอา เพราะคนไทยเราอะบางครั้งก็จะชอบแอนตี้อายุเนาะว่าอายุมากกว่าอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ไม่รักไม่ชอบใช่ไหมเออคนทีนี้พอมีต่างชาติมาชอบอะไรแบบเนี้ย ก็เลยต้องโกหกไง เพราะว่ากลัว กลัวว่าเขาจะไม่รักเรา กลัวเขาจะไม่ชอบเราก็เลยโกหกเขาไป และอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดว่าเขาจะจริงจังหรือเราจะจริงจังกับเขา อ่า เพราะไม่คิดด้วยซ้ำว่า เออ มันจะไปด้วยกันได้หรืออะไรแบบนี้ อ่า ในความคิดของสาวไทยเนาะ อ่า ไม่ต้องไปคิดหรือไม่รู้สึกผิดนะจ๊ะ ผู้ชายตุรกี หนุ่มตุรกีเขาไม่ได้ซีเรียสเฮ้ยเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องอายุนะจ๊ะทุกคนจ๋า ผู้หญิงไทยอายุหกสิบ ผู้ชายอายุสี่สิบปี แต่งงานที่นี่ก็มีจ้า เคยลงคลิปไปแล้วเนาะ ไปดูคลิปพี่เด้อ ไปดูคลิปพี่เด้อให้จบเด้อ นอกเมืองพี่เนี่ย อยู่ใกล้ๆเมืองพี่เนี่ย อ่า แกอายุหกสิบกว่า แต่ว่าแฟนแกอายุรุ่นเดียว รุ่นเดียวกันกับกับฉันเนี่ย เออ ก็เขาก็แต่งงานกันได้ ผู้ชายเปย์มาก ผู้ชายเปย์รักมากเลย เออ มีเงินทำงานทำเงินให้ทุกอย่างเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า เพราะฉะนั้นแล้วนะ เรื่องอายุไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ สาวไทยทั้งหลายฟังไว้นะ เรื่องอายุไม่ต้องไปซีเรียส ถ้ามีหนุ่มตุรกีมาคบให้บอกความจริงก็ไปเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องไปโกหกเรื่องอายุนะ สาวไทยจ๋า ฟังนะจ๊ะ ไม่ต้องโกหกเรื่องอายุ เขาไม่ได้มาซีเรียส ไม่ได้มาแอนตี้นะจ๊ะ อ่า กับฝรั่งทั้งหลายแหล่เนี่ย เขาไม่มาซีเรียสกับเรา ยิ่งตุรกีเขาก็ยังไม่คิดนะจ๊ะ เขาชอบผู้หญิงไทยเราเนี่ยสวยๆน่ารัก เออ ยิ้มหวานเข้าไว้นะจ๊ะ ยิ้มเยอะๆ ผู้ชายตุรกีชอบนะ นะคะ ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องไปรู้สึกผิดนะจ๊ะ อ่า ว่าตัวเองอายุมากโกหกเขานะคะ เออ แป๊บหนึ่ง อ่า สองมีลูกให้เขาไม่ได้ มีลูกให้เขาไม่ได้ ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรถึงมีให้เขาไม่ได้ แต่ว่า อันนี้ก็จะขอแนะนำเนาะอ่ามันมันตัดอ่าเป็นป่วยหรือว่าอะไรไหมหรือว่ายังไงอะไรแบบเนี้ยอ่าเรื่องบางเรื่องอ่ะถ้าเรา ก็โกหกเขาก็ได้นะเรื่องบางเรื่องเรื่องพวกนี้เนาะอ่าสาเหตุอะไรที่ ไม่ สาเหตุอ่าสาเหตุอะไรที่น้องมีลูกให้เขาไม่ได้ เออทำหมันเหรอหรือว่าอะไรเหรออะไรแบบเนี้ยเออถ้าจะทำหมันเราลองไปปรึกษาที่โรงพยาบาลไหมอ่ามันทำได้นะอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าฉันป่วยอะไรแบบเนี้ยหรือโกหกเขาไปก็ว่าเออฉันป่วยนะฉันมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกหรืออะไรก็ว่าไปแบบนี้อ่าก็ว่าไป อันไหนที่คุณคิดว่าไม่สมควรพูดเนี่ยเรื่องพวกเนี้ยอันไหนที่ว่าไม่สมควรพูดก็ไม่ต้องพูดอะไรประมาณนี้นะพี่ อ่าเนาะ ถ้าถ้าเขาอยากมีลูกใช่ไหมเออก็พยายามที่แบบว่าอธิบายให้เขาฟังมันมันทำได้มันปรึกษาหมอแก้มองแก้หมันให้พวกนี้ก็ทำได้ทำคงทำกิฟอะไรแบบนี้เนาะทุกคนมันทำได้นะจ๊ะสาวไทยจ๋าไม่ต้องไปรู้สึกผิดเนาะเออเชื่อหนู เออผู้ชายตุรกีเขาไม่ มาคิดเรื่องอายุหรอก เบิ้งมาดามหนิงนี่สี่สิบสามเนี่ย ผู้ชายตุรกีเลี้ยวเบิ้งกับน้ำลายไหลนะจ๊ะเออเห็นอ้วนอื้อนะฮะอย่างเงี้ยฉันน่าคิดเลยนะว่าคน เอฟ ซี หนูเนี่ยควร <laughs> เอฟ ซี หนูเนี่ยต้องคิดอยู่แล้วแหละว่าหนูอะแก่ขี้เหร่ หนูคือเด็กผัวเอา หนึ่งกับความเขี้ยวบอสองกับความงามของหนูเอง อ่าสามก็คือความที่ว่าหนูเป็นคนแบบ อ่ายิ้มง่าย friendly นะจ๊ะทุกคนจ๋าเพราะฉะนั้นแล้วนะ ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะเออสี่สามนี่ ที่นี่เขายังบอกว่ายี่สิบห้าเลยนะจ๊ะ เออไม่มีใครบอกว่าหนูแก่สักคนนะคะหนูจะบอกให้เลยเออเขายิ่งชอบน้ำลายหกน้ำลายไหลกันนะจ๊ะเห็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วนะจ๊ะสาวสาวสาวไทยทั้งหลายฟังหนิงนะจ๊ะฟังหนิง ไม่ต้องไปคิดเรื่องอายุกับผู้ชายตุรกี เออสองเราสวยค่ะ ต่อให้เราดั้งหักดั้งแหมบขี้ให้โหนก นู่นโหนกไง ยาด้อยค่าเจ้าของเด้อ อย่าสุไปคิด อย่าไปคิดเลยคือเราสวย สวยมากสวยแปลกของเขาว่าเออ ประเทศตุรกีนี่ต่อให้เป็นมุสลิมนะจ๊ะเออเขาแบบว่า มันมันคือมันสวยของเขาอะก็คือไม่รู้จะอธิบายยังไงเขาบอกว่าเราสวยอะเนี่ยเห็นผิวดำๆเห็นผิวอื่นๆอย่างเงี้ย เขาบอกผิวสวยเออไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ พูดไปก็จะหาว่าเวอร์เออมันสวยอะสวยสำหรับเขาอะเราก็ไม่รู้อีกนั่นแหละทุกคนเอออ่ะสรุปแล้วหนูก็คืนเราสวยสรุปแล้วคืออย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดเรื่องอายุอย่าไปเครียดเรื่องว่าผิวดำนะจ๊ะผิวคล้ำผิวดำนะจ๊ะเออ แต่แน่นอนอ่าคนตุรกีอ่ะเขาจะไม่ชอบคนตาโตยอมรับอยู่ เขาจะชอบคนตาตีตาเล็กคือหนูเนี่ย อืม เพราะว่าคนไทยเราตาเขาจะตาจะเล็กๆใช่ไหม เขาก็จะมองไปว่า เออ เป็นคนเกาหลีหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย เออ เพราะว่าเขาก็จะรู้จักในเกาหลีมากกว่าใช่ไหม เขาไม่ค่อยรู้จักคนไทยอะไรประมาณเนี้ยนะทุกคน เออ เพราะฉะนั้นแล้วนะอืมทุกคนเอ้ย เราสวยจับเจืออีหลี อยู่เมืองไทยเราอาจจะขี้เหร่ไม่มีใครเอาเรา แต่เชื่อเหอะมาเมืองนอกเนี่ย ทุกคนเราสวยจริงๆเออ บางครั้งบางทีการโกหกอ่ะ เพื่อที่จะได้สิ่งที่เราอยากได้อ่ะ เออ มันก็มีผลดีนะ แล้วก็มีทั้งผลเสีย เพราะฉะนั้นแล้ว รอให้ผู้ชายมารอบหน้าก่อน แล้วค่อยคุยกับผู้ชายตัวต่อตัว ไม่ต้องไปคุยทางโทรศัพท์นะสาว ฉันทำคลิปนี้เพื่อเธอคนเดียวเลยนะ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปคุยทางโทรศัพท์ ให้เขามาที่เมืองไทยแล้วค่อยพูดกับเขา ว่าฉันอายุเท่านี้นะ ถ้าคุณถ้าถ้าคุณยังรู้สึกผิดนะ เออ ก็คุยเปิดใจเขาไปเลยว่า เออ ฉันเป็นอย่างนี้นะ คุณจะเอาฉันจริงใช่ไหม ถ้าเอาฉันจริงก็คือคุยกันเปิดใจกันไป ถ้าไม่เอาก็คือก็คือปล่อยเขาไป ถ้าเป็นคู่กันแล้วยังไงก็ใช่นะจ๊ะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าเขามารอบหน้าพูดความจริงไปเลย ไม่ต้องไปคุยทางโทรศัพท์นะ ช่วงนี้ก็อ่อยๆเขาไว้ก่อน เออเขาให้เงินใช้ไหมขออนุญาตนะคะ เขาให้เงินใช้ไหม ก็อ่อยเขาไว้ก่อน แล้วถ้าเกิดเขามาแล้วค่อยคุยกันคุณรับได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย เพราะทีแรกอ่ะ ใช้มันยาหญิงเข้าไปค่ะ ให้เขามาก่อนนะ ใช้มันยาหญิงดีนะ เพราะที่แรกอะฉันกลัวคุณรับไม่ได้เพราะเมืองไทยอะเขาแอนตี้เรื่องอายุอายุมากเขาก็จะไม่เอากันอะไรประมาณเนี้ย ก็พูดไปซิอ่า พูดไป เขาไม่ได้คิดเรื่องอายุอ่าเพราะฉันกลัวเพราะคนไทยก็เป็นแบบนี้ฉันก็เลยบอกอายุคุณไปเท่านี้เท่านี้ เห็นไหมคุณบอกเขาไปกันประมาณนั้นเขายังเชื่อคุณเลย เพราะฉะนั้นแล้วผู้หญิงเรา อ่อยเขาไว้จะพูดไปเลยนะคะ เออ พูดเลย มันยาหญิงค่ะ น้ำตาดีที่สุดนะคะ ผู้ชายตุรกีหลอกเราก็จริง หลอกคนอื่นก็จริงอยู่ แต่เขาก็จิตใจเขาก็ดีนะ ถ้าเอาเข้าจริงจิตใจเขาดีนะ แต่ถ้าเขารับเรื่องเราแค่นี้ไม่ได้ เออเขาต่อไปเขาก็รับอะไรเราไม่ได้เหมือนกัน เออ เพราะฉะนั้นแล้วเขามาให้เขามาก่อนแล้วเราค่อยพูดเนาะ เออ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> สรุปแล้วก็คือเราอยากได้ผัวแหละ เออ เราอยากได้เขา ถ้าเราอยากได้เขานะจ๊ะ อ่อยเอาไว้ เออ อ่อยไว้ <laughs> เด้อ ดูมาดามหนิงเป็นตัวอย่างเด้อ ขี้หืดขี้ให้โปรไฟล์ก็บ่ดี เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะสาวไทยทั้งหลาย ฟังค่ะนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ เออผวนเรามวนนะมันนี่ขอขอบคุณมากนะคะ ที่มาดูคลิปหนู มาชมคลิปหนูนะจ๊ะ เออ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ Seni seviyorum พูดเข้าไป Seni seviyorum พูดเข้าไป Canım benim พูดเข้าไปเข้าใจไหม Aşkım วางสินะคะ บ๊ายบาย